ว้ายสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจบเจ๊าไม่เล้าหรือ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับบะจ่างกับรายการจบเจ๊าไม่เล้าหรือนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวก่อนเขาก่อนใครที่นี่ที่เดียวเลยค่ะกับรายการจบเจ๊าไม่เล้าหรือทางเพจทีวีพูลหรือว่าช่อง YouTube TVPOOL Official แล้วก็ทางแอปพลิเคชันทางโลกโซเชียลต่างๆของเพจทีวีพูลได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีประเด็นอีกแล้วเกี่ยวกับซีรีส์วายอักษรย่ออีกแล้วนะคะแต่วันนี้ขอไม่ระบุชื่อแล้วกันไม่ระบุตัวพยางค์แล้วกันเพราะว่าถ้าระบุไปรู้เลยค่ะว่าใครเพราะว่าล่าสุดนะคะมีข่าวมาว่ามีญาติข้างเคียงกับดาราซีรีส์เนี่ยโทรมาหาแหล่งข่าวเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงเพราะว่าดาราซีรีส์คนนี้ไปบอกกับญาติตัวเองว่าคนนี้โกงธุรกิจ ยักยอกเงินไม่พอนะคะยังเก็บเสื้อผ้าให้ญาติตัวเองเนี่ยออกไปจากแหล่งที่ดาราซีรีส์คนนี้อยู่เนี่ยไปจากห้องอีกแล้วก็มีการด่าญาติตัวเองแบบว่าแบบเสียเสียหายหายใช้คำหยาบแบบนู่นนี่นั่นอ่าทีนี้พอเสร็จสรรพปั๊บก็ยังไม่พอค่ะเพราะว่าตัวดาราซีรีส์วายคนนี้เองนะคะก็ได้มีการไปบอกแฟนคลับแล้วให้แฟนคลับเนี่ยไปทัวร์ลงกระหน่ำอุ๊ย อันนี้คุ้นๆนะคะเหมือนเหมือนเดจาวูหรือเปล่าอ่ะต่อค่ะก็คือแบบให้ไปบอกแฟนคลับแล้วให้ไปทัวร์ลงญาติตัวเองไปทัวร์ลงไม่พอนะคะญาติเลยต้องปิดทางแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี ต่างๆเพราะว่าทัวร์ลงกระหน่ำมากแล้วตอนนี้นะคะ ทำให้ญาติคนนั้นเนี่ยแบบว่าแค้นแล้วก็แบบว่าอยากจะเอาคืนมากก็เลยโทรมาเล่าให้แหล่งข่าวฟังค่ะบอกว่าจริงไหมนู่นนี่นั่นจริงๆเนี่ยเราจะให้ญาติคนนี้มาโฟนอินกับเราแต่ว่าทีเนี้ยมันยังแบบว่านู่นนี่นั่นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรารอเวลาดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวดีกว่าว่าเขาเนี่ยคือใครนะคะแต่เอ่อบ๊ะจ่างมั่นใจว่าไม่น่าจะนานเกินรอนี้นะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแต่บอกจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้มีการแบบว่าได้อ่านคลิปเสียงกับแหล่งข่าวจริงๆนะคะว่าญาติคนนี้เล่าให้กับนักข่าวท่านหนึ่งฟังแต่เราเอามาเปิดเผยไม่ได้นะคะแต่บอกเลยว่าถ้าเขาออกมาพูดเมื่อไหร่ เราจะนำเสนอคลิปนั้นหรือไม่อาจจะมีการโฟนอินหรือว่าอาจจะให้เขามานั่งข้างๆมาจ่างเลยก็เป็นได้ค่ะอุ๊ยก็พูดไม่ได้อะค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะประเด็นวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดประเด็นร้อนๆประเด็นแบบว่าความลับในวงการบันเทิงแบบว่าชอบกินเผือกแบบว่าจ้างรายการแบบก่อนเขาก่อนใครกับรายการจบเจ๊าไม่เล้าหรือเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจทีวีพูลแล้วก็ช่อง YouTube แล้วก็ทางโซเชียลต่างๆของทีวีพูลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็ ไอ จี เองนะคะต้องบอกก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเราไม่มีจรรยาบงจรรยาบรรณหรือว่าเราเอาข่าวขึ้นมาเขียนเองไม่มีแหล่งข่าวแน่ชัดนู่นนี่นั่นยังย้ำเหมือนเดิมนะคะตั้งแต่ อี พี แรกนะคะจนถึง อี พี ปัจจุบันนี้นะคะเรามีแหล่งข่าวที่มาของข่าวจริงๆไม่ได้เขียนข่าวขึ้นมาเองใดๆทั้งสิ้นค่ะและเราก็มีหลักฐานพร้อมด้วยนะคะ มันจะพูดหลักฐานพร้อมได้ไหมล่ะเพราะว่ามันแคปไว้หมดเลยอะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลบอะไรทั้งสิ้นก็แคปไว้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้ก็ยื่นเรื่องอ๋ออันนี้มันไปคนละเรื่องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเข้าเข้ามาเข้าเข้าจบดีกว่าก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะรายการจบเจ๊าไม่เล้าหรือก็จะมีแบบว่าพิเศษขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็แน่นอนค่ะอย่างที่ป้าจางบอกไปนะคะต้องกดแบบว่าติดดาวกดสั่น กระดิ่งไว้เลยนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ในเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะแล้ววันนี้ป้าจางต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เหมือนเดจาวูจริงๆนะ แต่ก็พูดจริงๆอ่ะไม่ได้ลบไม่ได้ลบอะไรเลยนะตอนนั้นน่ะ ก็เลยแคปเอาไว้เลยตอนที่ญาติเขามาแคปเอาไว้เลยเพราะว่าเตรียมเพราะว่าหลายคนบอกว่าลบแต่ไม่ได้ลบเหมือนมันดันดันดันแล้วมันก็หายไปเองแต่ไม่ได้ลบแต่ว่าแคปไว้อยู่ญาติคนนั้นเขาบอกนะไม่ใช่ฉันญาติคนนั้นเขาบอกเออ